สวัสดีค่ะ ฝิ่นเองนะคะ แล้วก็มีคนนี้มาด้วย เควิน say hi.
สวัสดีครับ
Yeah นี่นะคะเราก็มาทำ Q and A กันนั่นเอง เพราะว่าฝิ่นเนี่ยได้แบบเหมือนมีคำถามเรื่องเกี่ยวกับแบบ relationship มาเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าฝิ่นรู้สึกว่าตอนช่วงก่อนหน้าเนี่ยนะคะ ฝิ่นแบบยุ่งกับเรื่องงานแต่งงานมากๆแบบคือแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเกี่ยวกับตัวเองเลย แต่ทีนี้งานแต่งงานที่ลอนดอนเนี่ยนะคะเพิ่งผ่านพ้นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั่นเองแล้วซึ่งเราก็ยังตราตรึงหัวใจกันอยู่เลย <laughs> ก็เลยอยากจะมาทำ Q and A relationship ให้ฟัง ฝิ่นได้ drop รูปแล้วก็ได้เปิดโพสต์ให้ทุกคนเข้ามาถามคำถามกันได้อย่างแบบเต็มที่มากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะตอบทุกๆคำถามพยายามที่จะตอบกันหมดเนาะ เพราะฉะนั้นก็มาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยละกัน โอเค so we start uh, for the first question, yeah.
Sure.
Alright, this is gonna be funny because this is from our friends as well. The question is from Oak. So คำถามแรกนะคะมาจากเพื่อนฝิ่นเองเป็นเพื่อนสนิทกันมาก ซึ่งมันน่าจะมากวนตีนนั่นแหละในในโพสต์นะคะ โอเค so the question from Oak here: how many kids do you want to have?
Oh, wow. <laughs>
เราอยากจะมีลูกกันกี่คนนะคะสำหรับตัวฝิ่นเอง ตอนแรกเนี่ยฝิ่นเคยคิดอยากจะมีลูกสองคน แต่ว่าตอนนี้เริ่มอยากมีคนเดียวแล้ว เพราะว่ามันมีเรื่องหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นในโลกใบนี้มากอะ่ะ เออ ก็เลยรู้สึกว่าเรามีคนเดียวแล้วก็ทำให้เต็มที่กับเขาดีกว่านั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะมีสองหรืออาจจะไม่มีเลยหรืออาจจะมีหนึ่งก็มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าเอาจริง ๆ ตอนนี้คืออยากมีแค่หนึ่งคนนะคะ So how about you? I say I answer one. Yeah.
Um, I had the same in mind. Um,
Come on.
I love to have kids, um, but I think we should start with one and then see how it goes.
Yeah.
And um,
Yeah, so one is your question.
yeah.
So the next question is Tanya. Tanya just say Google. She likes to say Google to me all the time because I call you Google, you know.
Mm. Hi, Tanya.
<laughs> โอเค เราจะตอบธัญญาว่าที่มาของคำว่า Google เนี่ยมันคืออะไรนะคะ คือฝิ่นเนี่ยชอบเรียกเควินว่ากูกูนะคะ เพราะว่าคำว่ากูกูเนี่ยฝิ่นได้มาจากการตอนที่ฝิ่นไปเป็น babysitter แล้วฝิ่นก็เรียกลูกชายของฝิ่นว่ากูกูนะคะ ก็เลยเหมือนแบบที่รักอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็นั่นแหละ What do you call me?
Hmm?
What do you normally call me?
Boo baby.
<laughs> คือเควินจะชอบเรียกฝิ่นว่า boo baby นั่นเองนะคะ โอเค so this is most like people asking a lot of this question is is like how we met.
Hmm.
How we met, so I can answer first.
Hmm.
Yeah.
Yeah.
ก็เราสองคนนะคะเจอกันที่เมลเบิร์นนะคะเมลเบิร์นนี่คือที่ออสเตรเลียเนาะตอนเอ่อแต่ตอนนี้เราย้ายกันแล้วนะคะเราเดี๋ยวเราค่อยมาพูดเรื่องย้ายทีหลังเนาะคือฝิ่นกับเควินเนี่ยเจอกันที่เมลเบิร์นที่มหาลัยนะคะที่มหาลัยเดียวกันแต่ว่าเราสองคนเนี่ยไม่ได้เอ่อเรียนด้วยกันนะแต่ว่ามันมีแค่เหมือน subject เดียวที่เราเรียนด้วยกันซึ่งเราจำช็อตนั้นได้เลยคือเราอะไปเรียนสายมากเว้ยแล้วเราก็เข้าไปแล้วเราก็สแกนทุกคนในห้องคือเราดูละเออใครที่แม่งน่าเชื่อถือได้ดีวะที่แบบเราเกาะแล้วแม่งจะโอเคเว้ยเสร็จแล้วเราก็ไปเออคนนี้นี่เองแล้วเราก็ไปมีที่ว่างพอดีเราก็เลยเข้าไปนั่งข้างๆเขาแล้วก็อันนั้นนะคือครั้งแรกเลยนะคะที่เจอกันแต่ว่าจุดนั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้เราคบกันนะคะแต่ว่าจุดจุดนั้นคือทำให้เราเป็นเพื่อนกันคือหลังจากนั้นเราก็เป็นเพื่อนกันเพราะเราต้องทำรายงานกลุ่มด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ก็ช่วยกันทำงานในวิชานั้นแล้วเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยคือเราเป็นเพื่อนกันในมหาลัยประมาณแบบสามปีก่อนที่เราจะคบกันแล้วก็ถ้า officially การเจอกันครั้งที่ไหนจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบตลกมากคือ I'm gonna talking I just talking about what, how we met, like first met.
Hmm.
So I said we were study the same subject in the
Hmm.
like lab room, and then we were uh, friends together at the university.
Hmm.
And now can you tell the story about I'm moving? I said this is the officially one like how we start dating.
Hmm.
Yeah.
Well, she was moving across the road to a different apartment complex across my house. And um, we had different subjects at university. So um, we have we, we went to different.
No, no, I already I already explained about it. Okay, let me talking, okay, about this.
Oh,
You wanna say?
well, well, I don't understand. Yeah, but you want to hear my story?
Yeah, so I let me finish first then. แล้วก็ครั้งที่เรา start dating ด้วยกันจริงๆเนี่ยก็คือการที่ตอนนั้นนะคะฟินย้ายบ้านเว้ยทุกคน แล้วก็คือในเมลเบิร์นเนี่ยมันก็ใหญ่โตมากนะ แต่คือฉันเนี่ยย้ายบ้านไปอยู่ในซอยหมู่บ้านเดียวกับเขา แต่ว่าคือเหมือนบ้านเนี้ยบ้านฟินแล้วก็เนี้ยบ้านเควินก็คือ across the road กันน่ะก็คือแต่ฟินอะไม่รู้เลยว่าเควินอะอยู่ตรงนี้ จนฟินอะย้ายแบบเสร็จแล้วประมาณสองเดือนแล้วอะเดือนสองเดือนจนแบบอยู่ไปพักนึงแล้ว เราก็ we were we were see each other when we were we were walk out, yeah, that's right.
Yes. Yeah.
And then Kevin ก็บอกฟินว่าเออเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยฟินก็เออตลกดีอะไรเงี้ยแบบเราไม่เคยเจอกันเลยที่มหาลัยพักหนึ่งแล้ว คือช่วงที่เราแบบเป็นเพื่อนกันเนี่ยต่างคนก็ต่างมีแฟน แล้วก็คือช่วงที่ฝิ่นย้ายบ้านมาเนี่ยก็ช่วงนั้นคือฝิ่นโสดด้วยแล้วเควินก็โสดด้วย From now from that time uh since that time we were started like officially dating
Yes.
when I was already moving to across your building.
Yes.
Yeah.
That's right.
Yeah, so how we were dating like?
How?
Yeah.
Well, first date, um, I...
Say to them, how do you come to me?
Huh?
How do you hit on me with a comment Facebook?
How? Oh, so I was in I was in Singapore at the time, actually for for work, and um, I was in the hotel lobby at my hotel in Singapore, and I was going through my um, from my Facebook um, timeline just to see what's what's going on, and I saw I saw Finn,
Nata, you can call me Nata.
yeah.
Yeah.
<laughs> I saw Nata posting some stuff on on Facebook and with pictures
I will I will pop up the photo. Which one is it?
on,
<laughs> อีนี่หื่นกาม I will pop up the photo.
yeah.
Which one is as I say tell it.
She posted some some pictures from Thailand, and um, I yeah I put some comments down below, and um,
That's from
and she replied back immediately.
No!
So I said, it would be nice to catch up for coffee when you come back from Thailand and when I come back from Singapore. And a couple of weeks later, um, we were yeah having a coffee, and um, and then after that we I asked her out for a proper date. And uh, it was <laughs> very surprisingly because she actually invited all her friends to the dinner. So I was just expecting two of us, and I was sitting there.
<laughs> In the movie <laughs> as well.
I was sitting there with a bunch of people, and we're having dinner. But it was an unusual d- date, and I actually really enjoyed and liked it. And um, in a
We went we went to
in a long in a long term, it even brought us closer together. So um, it was a it was a great first date, and then actually the second date was uh, way more romantic, um, on the top of the Rialto Tower, um, fifty, fifty floor, with a beautiful view over Melbourne.
yeah. We have a drink.
And um, yeah, have a have a drink and just enjoy the night, and that was great.
Yeah, we were exchange some topic together on that time, but ก็คือแบบ
Yeah.
story นี้ฮามากฟินเนี่ยไปเดทกับเควินคือวันนั้นเราจะไปดูหนังด้วยกันแล้วทีนี้คือเราเป็นคนที่มีเพื่อนสนิทไงแล้วเราก็แบบเออก็ต้องไปเหรอวะไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเราก็ไปด้วยกันกันได้คือเป็นคนที่รักเพื่อนมากเว้ยแล้วก็เลยแบบพาเพื่อนไปกินข้าวด้วยกันหมดเลยแล้วก็พาเพื่อนไปดูหนังด้วยกันหมดเลยแล้วเควินก็คงแบบเออวันนั้นเราก็คิดในใจว่าแม่งคงไม่คุยกับกูต่อแล้วแน่อะไรอย่างเงี้ยคือ yeah so yeah how long we were dating?
Dating before we became become a couple.
Yeah,
Or
two months I think probably
for dating, I think dating,
two months.
yeah,
แต่ว่าเราอะรู้จักกันมาตั้งหมดห้าปีแล้วนะคะคือเราเป็นเพื่อนกันสามปีแล้วเราก็
yeah,
คบกันอีกสามเกือบจะสามปีก็หกปีอะเนาะเออโอเค
two months, yeah.
so move on to the question from YouTube. So I'm gonna start to asking you the question. How old are you?
Oops.
How how old I am? I just turned uh, thirty, um, not long ago.
Ah!
Yeah.
<laughs> So old.
But I feel like twenty-one.
Oh. So old.
<laughs>
ฟินนะคะ ฟินอายุจะ ยี่สิบสี่ แล้วเนาะ ก็ห่างกัน หก ปีค่ะ What do you do?
Oh, I'm working for an I T company uh, in London. Um, it's an Australian um, this I T distribution company, and um, yeah, we're based on a beautiful Thames River here in London. And um, yeah, it's been great fun. Um, so I'm currently working for an I T company here in London um, after we we came from Australia.
ก็คือฝิ่นนะคะ ฝิ่นในส่วนของฝิ่นฝิ่นตอนนี้นะคะ คือไม่ได้ทำงาน คือตอนนี้ว่างงาน แล้วก็ว่างตั้งแต่ตอนที่เราย้ายจากออสเตรเลียมาที่นี่นะคะ เพราะว่าเราเราต้อง work out กับ เอ่อ paperwork กันนะคะ คือฝิ่นตอนนี้ไม่มี work permit เนาะ ก็ไม่สามารถทำงานได้ แต่ว่าถามว่าฝิ่นเคยทำงานอะไรบ้าง คือฝิ่นเคยทำงานอยู่แล้วนะคะ คือหลังงานล่าสุดเลยเนี่ยก็คือเป็นงาน baby sister ก็คือเลี้ยงเจ้าเด็กตัวน้อยที่ฝิ่นชอบลงใน ไอ จี บ่อยๆนั่นเองนะคะ คือฝิ่นเป็นคนที่รักเด็กมาก ก็เลี้ยงเจ้าตัวไอเจ้าตัวเนี้ยมาพักหนึ่งแล้วนะคะ คือชื่อไลอัน ก็คือนั่นแหละ ก็คืองานล่าสุดที่ฝิ่นทำ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานอะไรใดๆ แต่ว่าพยายามจะ work out เกี่ยวกับงานแต่งที่เมืองไทย เพราะว่าเราจะมีงานแต่งงานที่เมืองไทย เดือนธันวาคมนี้ December we gonna have the wedding. So I say I have a career unemployment, but I'm looking forward to work next year.
Mm,
So ก็คือฝิ่นจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อปีหน้านะคะ
mm.
เดี๋ยวฝิ่นจะไปทำเอกสารทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นเนาะ ก็คือนั่นแหละ งานล่าสุดก็คือ baby sister. And then do you wanna have the kid as a boy or as a girl? <laughs>
Take it how it comes. Um, I'm not sure. Um, I don't know. I I do like girls, so maybe maybe a girl.
Yeah. We both love little girl.
Hmm.
ก็คือจริงๆฟินอะอยากได้เด็กผู้ชายด้วย แล้วก็อยากได้เด็กผู้หญิงด้วย แต่ถ้าเอ็นเอียงไปทางมากกว่าก็น่าจะเป็นเด็กผู้หญิง เพราะเราชอบเด็กที่แบบน่ารักอ้อนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเด็กผู้ชายที่ฟินเลี้ยงมาก็น่ารักมากเลย มันพูดจาน่ารักน่ารักคือปากหวานมาก แต่คือเราอะฟินอะมีหลานใช่ไหมที่เมืองไทยก็คือ little Mai I'm talking about my niece.
Hmm.
Well Kevin ก็คือแบบ into น้องไม้มากๆ คือแล้วนางก็น่ารักแกสองคนเล่นด้วยกันคือแบบคือเรารู้เลยว่าเควินคือพ่อที่ดีอะเออ อันนี้คือคือตอบไปเลยนะไม่เข้าใจหรอก แต่ว่ามั่นใจอะเพราะว่านางอยู่กับเด็กแล้วน่ารักมากๆ Okay, next question. Oh, this one is what I told you last night, huh? Have we been fighting? Have we were fighting before? Of course. <laughs>
Yes.
Every couple
Yeah.
ก็คือ uh, answer first how can we handle our relationship like through until the wedding day
Mm. Mm. Mm.
ก็คือเราเคยทะเลาะกันหรือเปล่าแล้วเราสามารถจะ handle สิ่งนั้นได้ยังไงนะคะจริงก็คือเราสองคนเนี่ยก็ทะเลาะกันน่ะแหละแต่เราสองคนไม่เคยทะเลาะกันแบบ big problem อะก็คือเราเราสองคนแบบทะเลาะกันแบบฟินอะทะเลาะคนเดียวด้วยซ้ำเหมือนแบบอะไรก็งอนอะไรก็งอนคือเราเป็นคนที่ตลกไงชอบตลกทุกเรื่องไงก็คืองอนแม่งทุกเรื่องอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราเป็นคนที่ไม่เคยมีปัญหากันแล้วไม่คุยกันข้ามคืนเลยนะคะสิ่งหนึ่งที่ฟินจะบอกกับเควินตลอดเวลาว่าฟินจะไม่ชอบคนโกหกแล้วก็ถ้าโกหกฟินฟินจะแบบปี๊ดมากอะแล้วเควินเขาจะเป็นคนที่อะไรก็ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรมากมายซึ่งมันทำให้เราอะไม่โอเคเพราะเราเป็นคน detailing มากๆคือเราเป็นคนที่เล็กๆน้อยๆก็ต้องได้ก็ต้องแบบก็ต้องจี้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นแหละมันคือสิ่งที่ทำให้เราทะเลาะกันมากที่สุดก็คือในสิ่งที่เควินแบบมักจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสนใจอะไรมากมายในชีวิตอะไรแบบแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเรื่องแบบใส่เสื้อผ้าสีอะไรดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยสนใจเราก็เลยแบบค่อนข้างจะมีน้ำโหง่ายมากแล้วเราเป็นคนที่ short temper มากๆนั่นแต่ว่าดีตรงที่เควินเป็นคนที่ใจเย็นนั่นแหละก็คือวิธีการที่เรา handle แบบทุกอย่างมาได้ด้วยดีก็คือเควินแบบค่อนข้างจะใจเย็นสุดๆ From your point how you handle your relationship
I normally stay very calm, so I think that's my best strategy um, for all the men out there as well. Just stay calm. <laughs> Um, normally the the woman is coming down after a little while. She, she in particular.
Yeah.
Um, we do have fights as well and arguments, like in every healthy relationships. Um, but um, we yeah we we always find a solution for it, and um, um, just keep in mind like every every argument you have, maybe every fight that come along in your relationship makes you stronger and maybe drives you in the right in the right direction as well.
Yeah.
Um, maybe for future for the future as well, to you know to help other people learning from mistakes and um, yeah, just come to a you know moving to a better place.
Because because people you know because people come from the different family and diff
Hmm.
and special of us like we came from different family different country different languages
Different culture.
different culture you don't have religions อ่าแล้วก็แบบเควินไม่มีศาสนาเรามีศาสนาเราเป็นคนไทยเควินเป็นคนเยอรมันอย่างเงี้ยก็ก็ทำให้ทุกอย่างมันดูยากแต่จริงๆ but we go along like we get along very easily
Yeah, yeah.
we don't have problem with the culture
Nah,
religion is not the big problem no okay how long we been together
no.
How long we been together?
Um, well, we've been together for nearly three years.
Nearly three years. Yeah, we've been we know each other for a while, like more than three years, because we were studying at the same place.
Yeah, nearly three years. Yeah.
But we we've been together nearly three years. But
Hmm.
really been together one and a half year, and then we decided to get married.
Hmm. That's right.
And this is go to another question. Why do you decide to get married with me?
<laughs>
Okay, so let me answer first.
Hmm.
As a Thai, ทำไมฟิน Why do I decided to say yes? ทำไมฟินถึง say yes to Kevin นะคะ คือฟินหาเหตุผลที่จะตอบว่าไม่แต่งงานไม่ได้เลยอะเอาจริงๆป้าว่า ยิ่งพอเราแต่งงานแล้วอะเรายิ่งรู้สึกแบบเนี่ยแหละ คือมันเป็นอะไรที่เรามั่นใจมากสุดๆ เพราะว่ามีสิ่ง อันนี้คือคือมาแชร์เลยนะว่ามีสิ่งหนึ่งตอนที่เควินบอกในวันที่เราสองคนแลกแหวนแล้วเราก็จดทะเบียนสมรสกันเควินบอกฟินว่า เควินรู้ว่าเควินอะฟินอะไม่ได้โตมาในครอบครัวที่ perfect แล้วก็ไม่ได้โตมาในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ คือจริงๆแล้วฟินก็คือโตมากับแม่คนเดียว แบบเควินบอกกับฟินว่า เออเดี๋ยวจะร้องไห้พูดยัง <laughs> เควินบอกว่าเราอะเควินจะเป็นพ่อที่ดีของลูก จะเป็นสามีที่ดีของฟิน แล้วก็จะทำให้ทุกๆอย่างในชีวิตที่ที่ขาดหายไปมันจะทำให้มันสมบูรณ์แบบแล้ว มันไม่ใช่เป็นเรื่องโกหกเลย เพราะว่าเควินทำมันมาตลอดเวลา ระหว่างที่เราคบกันเราคบกันช่วงเวลาสั้นมาก แต่ว่าเราคบกันในต่างประเทศ มันทำให้เราผ่านเรื่องราวแบบเยอะแยะช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาเยอะมาก แล้วเควินก็ fight เพื่อฟินแล้วฟินก็ fight เพื่อเควินมาก มันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราไม่เคยห่างกันเลย เราไม่เคยขาดกันเลย เราอยู่ด้วยกันตลอดเวลา เราจะห่างกันก็ต่อเมื่อเควินไปทำงานฟินไปทำงานแล้วเราก็จะกลับมาเจอกัน ยิ่งมันยิ่งทำให้เรารู้ว่าวันที่เราห่างกันนานที่สุดคือตอนที่ฝิ่นทำเรื่องเอกสารเดินทางมาที่นี่ มันห่างกันเดือนนึง มันทำให้เรารู้ว่าเราขาดกันไม่ได้เลยอ่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่านั่นแหละ คนนี้แหละ คือคนที่จะอยู่กับเรา เควินคนดี ไม่ใช่ดีเฉพาะกับฝิ่นอะดีกับทุกคน ดีกับครอบครัวฝิ่นแล้วก็ครอบครัวเควินด้วยก็ดีมากๆ คือทุกคนน่ารักแล้วครอบครัวเราสองคนก็รักกันมากๆเลยก็มันไม่มีคำตอบว่าทำไมถึงไม่แต่งงานด้วยกัน How about you?
What was the question?
<laughs> Why do you decide to ask me to marry you?
Just looking for like a for for like a good scenario. Um, like I think every man is looking for a good good time to propose. So Actually, one of the one of the reasons why I proposed on the app at the airport in, in Bangkok was um, I wanted to have her family and friends around as well. So
No, the question is, why do you choose me?
they can. Oh, okay, then cut just that one. <laughs>
<laughs> เควินมั่วอ่ะอ่ะอ่ะตอบไหม
Um, why I choose you?
Yeah.
Um, I think because you see the best out of me and you always drive me in the right direction. And um, I can see a bright future um, for both of us. And um, I think that's the main reason why I said, why should not getting married? Because, you know, we, we, we seeing a future together, and um, why not, you know, why not getting married?
ถ้าใครอยากจะฟังเรื่องราวของเราผจญภัยของเราต่อไปเนี่ย คือเรามีเรื่องอยากจะมาแชร์ทุกคนเยอะมากนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องราวส่วนตัวของฝิ่นหรืออะไร คือฝิ่นอยากจะมาแชร์หลาย ๆ อย่างในเรื่องของ relationship แบบว่าฝิ่นรู้สึกว่าการที่สมัยเนี้ยคนคนสองคนจะอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วทุกคนเนี่ยสามารถมีคู่ครองชีวิตไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่ สัญชาติไหนศาสนาอะไร ทุกคนสามารถรักกันได้หมดอย่างเราสองคนเนี่ยไม่ใช่คู่ที่ perfect แล้วก็เราสองคนไม่ใช่คนที่ perfect แต่ว่าเราสองคนทำทุกอย่างทุกเวลาให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ถามคำถามเข้ามาแล้วถ้ามีคำถามอะไรอีกสามารถ leave comment แล้วก็ leave คำถามไว้ให้ฝิ่นกลับมากับเควินอีกถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราขออภัยนะคะ ถ้ามันติดขัดหรือมันอาจจะดูเขินไปเพราะว่าเควินเขิน แล้วฝิ่นก็เองก็เขินด้วยนะคะ Alright, thank you so much for watching us. So don't forget to like and subscribe to our channel. Do you want anything to say to my channels?
Thank you very much, guys. Thanks for watching her. That's very important for both of us.
Yeah.
Um, please, you know, like send us,
Leave a comment. Yeah, send us a comment.
send us, just send us comments with questions.
Question. Yeah.
So um, if you enjoyed that video, we can do another and another video.
We happy to we happy to answer.
If you have any question about London, if you may be interested to come here, just shoot us a message and we help you out how to can settle in.
Yeah. Melbourne.
Um, if you're on a hunt for a job or for apartments, we can give you we can give you advices, and um, we, we're more than happy to help.
Anything, yeah.
So um, just yeah, just um, you know, let us know on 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 YouTube, and please um, yeah, shoot out if you need any any help regarding regarding London or regarding England, if you want to if you plan to move down here.
Alright, bye.
Bye.
Mwah.